วันนี้เวลา 8:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พุทธศักราช 2566 โอกาสนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนา ได้ยาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทอง และเทพีคู่หาบเงินออกจากโรงพิธีพราหมณ์ มีพระราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพลับพลาพระที่นั่งพระยาแรกนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคม ณ พระพราพระที่นั่ง แล้วไปยังลานแรกนาจากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียงและคันไถก่อนจะเริ่มการไถดะไปโดยรี3รอบโดยขวาง3รอบและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวโหนหลวงลั่นฆ้องชัยแล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาประกอบด้วยพระราชพิธี2พิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งกระทำในวันแรกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก เมื่อประกอบพิธีแรกนาเสร็จพราหมณ์นำอาหาร7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโคสำหรับใช้เสี่ยงทายประกอบด้วยข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้าโดยปีนี้ผลการเสี่ยงทายพระยาแรกนาตั้งสัตยาธิฐานหยิบผ้านุ่งแต่งกายได้ผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนของกินตั้งเลี้ยงพระโคปีนี้พระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง
ทานพระบรมราชวโรกาส
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดิน
ตามมงกุฎ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
เกษตรกรและบุคคลดีเด่นทางการเกษตรแห่งชาติประจำปี 2565 จำนวน
อาชีพทำนาได้แก่ดังนี้ อาชีพทำไร่ได้แก่
3 รายและเกษตรกรสถาบันเกษตรกร
นายชาญชัย ธนกมลประดิษฐ์
สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติและปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี
นายประกรณ์ วงศ์มโนพนิช การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช
2566เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ
ได้แก่
โดยเป็นเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติจำนวน
นายสายชนจันวิไล
16 ราย
จังหวัดสุโขทัย
สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติจำนวน
สาขาเกษตรอินทรีย์
12 กลุ่ม
ได้แก่
สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติจำนวน 3 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจำนวน
ผลิตภัณฑ์ทำงานบ้าน จังหวัด
2 สาขา
วิสาหกิจ
และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับ ประชาชนจำนวนมากต่างเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่นำมาประกอบพิธี เพื่อนำไปเป็นสิริมงคลในการเพาะปลูก เวลา 10:02 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสารใสคุณภาพการสีและการหุงต้มดี อ่อนนุ่มมีกลิ่นหอม ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็ม เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี 2567 สำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2565 มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าวได้แก่ถั่วเขียวและทานตะวัน ได้ผลผลิตรวม 105 กิโลกรัม ส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันหลักปลูกข้าวจำนวน 6,000 ได้แก่พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 พันธุ์ปทุมธานี 1 พันธุ์กข87 พันธุ์กข85 พันธุ์กข43 และพันธุ์กข6ได้ผลผลิตรวม 2,244 กิโลกรัม ซึ่งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี 2566 รวมทั้งบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนผู้สนใจ และเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตน ตามประเพณีนิยม เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆ กรมการข้าวจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป เพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดี เผยแพร่สู่เกษตรกร